รูขุมขนกว้างเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
รูขุมขนกว้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ก็แบ่ง สาเหตุการเกิดออกไปได้เป็น 3 อย่างหลักๆนะคะ อันแรกก็คือต่อมไขมันของเราเนี่ยแหละมันผลิตน้ำมันออกมาเยอะ มันก็เลยทำให้ มีลักษณะหน้ามันแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ เหมือนในรูปนี้เลยค่ะ
อ่า ค่ะ
อย่างที่2นะคะก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้นเนาะความยืดหยุ่นของผิวเรามันก็ลดลงนะคะ เนื่องจากคอลลาเจนอีลาสตินที่ลดลงแล้วก็เสื่อมสภาพก็ทำให้เกิดเห็นเป็นรูขุมขนกว้างได้นะคะ
ค่ะเหมือนคอลลาเจนมันเสื่อมไปเหมือนสปริงในผิวเรามันยืดออกเพราะฉะนั้นรูขุมขนก็เลย
ก็เลยเห็น ชัดเลยค่ะ
กว้างชัดด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างที่3ค่ะก็คือตัว รากขนของเราอะค่ะที่มันใหญ่
อืม
ก็เลยโดยเฉพาะมีขนเส้นใหญ่อะค่ะบริเวณใบหน้าค่ะก็จะเห็นเป็นรูขุมขนที่ดูกว้างขึ้นค่ะ
ดูกว้างแล้วก็ดูชัดด้วยเนาะเพราะว่าดูจากรูปนี้ค่ะพอขนเราอ่ะขนเราส่วนมากก็จะสีดำเนาะ
ค่ะ เนาะ ใช
พอ่มันอยู่บนผิวที่ขาวตรงรูขุมขนเนี่ยมันเลยยิ่งเน้นให้รูขุมขนเนี่ยดูชัดยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะรักษาว่าการรักษารูขุมขนกว้างเนี่ยทำได้ยังไงบ้างแล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถจะช่วยได้บ้างค่ะ
ตัวแรกนะคะก็คือตัว เออร์เบียม แยกเลเซอร์
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักเคยได้ยินนะคะ ตัว เออร์เบียม แยกเนี่ยก็คือเป็นเลเซอร์ที่แบบกรอผิวออกหมดเลยนะคะแต่จะกรอแบบตื้นๆนะคะ
อืม
ก็คือตัวเลเซอร์เนี่ยจะลงไปที่ผิวในชั้นตื้นๆนะคะ
อ่า
หลังจากที่เลเซอร์ลงไปที่ผิวเนี่ย ก็จะมีพลังงานความร้อนนะคะ แล้วก็มีการหายของแผล มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
ก็จะทำให้ผิวเนี่ยหลังทำผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะพบว่าที่ 1 เดือนกับที่ 3 เดือนหลังรักษาเนี่ยก็จะเห็นว่ารูขุมขนเนี่ยมันดูดีขึ้นอย่างชัดเจนก็คือดีขึ้นมากกว่า 50% นะคะ จะเห็นชัดเลยว่าที่ 1 เดือนเนี่ยดีกว่าก่อนรักษาเยอะเนาะ
ดึง ษาเยอะ
แล้วก็ที่ 3 เดือนก็ยังดีชัดเจนนะคะ แต่ว่าค่ะเมื่อติดตามไปที่ 6 เดือนค่ะ ก็จะพบว่ารูขุมขนมันเหมือนจะกลับมากว้างขึ้นอีก ก็คือหมายถึงมันเริ่มจะกลับมากว้างนะคะ ซึ่งจากการศึกษาเนี้ยก็ทำให้สรุปได้ว่าหลังจากทำไปเนี่ยสัก
อืม
3-4 เดือนเนี่ยเราควรที่จะมีการมาทำเลเซอร์ซ้ำเพื่อที่จะเมนเทนผลให้มันยังดีอยู่นะคะ
อืม
ที่2ที่หมอจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า fractional laser กันบ้างนะคะ ก็คือเป็นเลเซอร์ที่ปรับสภาพผิวเป็นส่วนๆ
ค่ะ
คือเลเซอร์เนี่ยจะลงไปที่ผิวเป็นส่วนๆนะคะ
เหมือนลงเป็นจุดๆนะ
ใช่จุดๆคือยังเหลื
สะเก็ดก็จะเป็นจุดๆอ่ะ
อแบบผิวที่ปกติอยู่
อ่า
รอบๆบริเวณที่เลเซอร์ก็จะทำให้การหายของแผลเนี่ยดีขึ้นนะคะ
อ่า
ผลข้างเคียงก็น้อยลง ตัวอย่างของเลเซอร์ในกลุ่มนี้นะคะ ก็อย่างเช่นตัว fractional erbium glass laser นะคะ หรือที่หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักในชื่อของ
ค่ะ
Fraxel หรือว่า Fine Scan นะคะ
อ่า
เลเซอร์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือมันจะมีพลังงานของลำแสงเลเซอร์เนี่ยลงไปที่ผิวเป็นลำขนาดเล็กๆนะคะลงไปที่ผิว
อ่า เรียกว่าเลเซอร์แบบแบ่งส่วน
ใช่แบ่งส่วนนะคะ แล้วก็เมื่อมันลงไปที่ผิวเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ มีการ เปลี่ยนจากพลังงานเลเซอร์เนี่ยเป็นพลังงานความร้อนแล้วก็เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาในผิวของเราค่ะ
ร้อน
แล้วก็มันจะไม่มีการทำลายในส่วนของผิวหนังชั้นหนังกำพร้าส่วนบนสุดทำให้แผลน้อยนะคะ เลเซอร์ในกลุ่มนี้ก็จะมีแผลน้อย เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงก็จะน้อยตามไปด้วยค่ะก็จะเห็นว่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือทำเป็นเลเซอร์เป็นตัว fractional erbium glass นะคะทำไป 3 ครั้งนะคะ โดยห่างกันเดือนละครั้งนะคะ เมื่อมีการติดตามผลที่ 4 เดือนหลังการรักษานะคะ ก็พบว่า ครึ่งหนึ่งของคนไข้เนี่ยก็คือรูขุมขนเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนก็คือดีขึ้นมากกว่า 50% นะคะ
เออจริงๆอันนี้ดีขึ้นมากเลยแล้วก็หลุมสิวดีด้วยใช
มีหลุมด้วยนะ เหมือนพารามิเตอร์คือค่าการยิงเขาก็ยิงเหมือนรักษาหลุมไปด้วยเลยค่ะ
่ หลุมอ่าค่ะ
ตัวที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้จักแล้ว
อืม
เพราะว่าเป็นตัวฮอตฮิตเลย
ฮอตฮิตพูดถึงบ่อยมาก
ใช่ค่ะ ก็คือตัว Picosecond Laser นั่นเองค่ะ
เลเซอร์อ่า ค่ะ
หลายๆคนหมอคิดว่าน่าจะรู้จักว่า Pico เนี่ยช่วยในการรักษาเรื่องเม็ดสีได้ดีมากๆนะคะ
เม็ดสีรอยสัก
รอยสักจุด กระนะคะ จุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ย Picosecond Laser ไม่ได้รักษาได้แค่เม็ดสี
อืม
ก็ยังรักษาในเรื่องของความเรียบเนียนของผิวได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าเราจะมีการใส่เลนส์พิเศษ
เข้าไป
เข้าไปทำให้มีการบีบพลังงานของ ลำแสงเลเซอร์เนี่ยเป็นแบบจุดเล็กๆหลายๆจุด
จุด เล็กๆแล้วมันก็จะเหมือนโฟกัสพลังงานให้มันได้พลั่งงานที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ
ลงไป ใช เมื่อลงไปที่ผิวมันก็จะเกิดการบาดเจ็บเล็กๆเป็นเหมือนช่องว่างใต้ผิวของเรานะคะ ซึ่งก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อพิเศษของตัว Picosecond Laser เลยก็คือสามารถรักษาเรื่องของรูขุมขนนะคะ ริ้วรอย แล้วก็หลุมตื้นๆได
อื้ม
ก็จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยประมาณ มีผลการรักษาก็คือหลุมเนี่ยมันดูตื้นขึ้นนะคะ ประมาณ 50% 50% ก็คือดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ มากกว่า 50% ค่ะใช่ค่ะ
โหผิวแบบละเอียดชัดเจนรูขนนี่เล็กกระชับ
ค่ะดูขาวขึ้นด้วยเนาะ
ใช
ดูแบบ
่
ค่ะ
ผิวโดยรวมมันจะดีขึ้น
หมอขอพูดถึงตัวสุดท้าย
เทคโนโลยีตัวสุดท้าย
เทคโนโลยีตัวสุดท้าย นั่นก็คือตัว fractional radio frequency นะคะ ก็คือเป็นคลื่นวิทยุนะคะ เป็นแบบลงแบบแบ่งส่วนนะคะ
ที่ลงแบบแบ่งส่วน
หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อ e-matrix นะคะ หรือว่า Venus Viva นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้มันดียังไงนะคะ ก็คือเนื่องจากว่ามันใช้เป็น คลื่นวิทยุแบบแบ่งส่วนนะคะ เมื่อลงไปที่ผิวแล้วเนี่ย ข้อดีของมันก็คือแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยบริเวณชั้นหนังกำพร้าเนี่ยจะน้อย เพราะว่าเลเซอร์มันจะลงเป็นเหมือนสามเหลี่ยมลงไปแบบนี้พีระมิดลงไปแบบนี้
เหมือนพีระมิด ลงไป
ทำให้แผลด้านบนเนี่ยน้อย แต่ว่าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้ด้านล่างได้เยอะนะคะ อันนี้เป็นข้อดีข้อสำคัญของตัวกลุ่มพวก fractional RF เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือหลังทำเนี่ยเกิดรอยคล้ำรอยดำน้อย
เหมาะกับผิวแบบเรา
เนื่องจาก ใช่เหมาะกับผิวคนเอเชียนะคะ หรือคนผิวค่อนข้างคล้ำ ทำ fractional RF เป็นตัว e-matrix นะคะ ในงานวิจัยนี้เนี่ยทำไปทั้งหมด 4 ครั้งห่างกัน 1 เดือนนะคะ แล้วก็ 3 เดือนหลังการรักษาเนี่ยก็มาดู รูขุมขนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามี คนไข้เนี่ยรูขุมขนเนี่ยเล็กลงนะคะ ประมาณ 50-60% เลย จะเห็นได้ว่าคนไข้มีหลุมสิวด้วยเนาะ เป็นแบบ
รักษาหลุมสิวด้วย
หลุม ตื้นๆด้วยนะคะ โอเค ก็คือดีขึ้นทั้งเรื่องหลุม แล้วก็เรื่องรูขุมขนเลยค่ะ
ก็เป็นของเครื่องมือที่ให้ความร้อนลงไปในผิว แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเครื่องไหนมันลงลึกหน่อยมันก็จะได้เรื่องของหลุมสิวด้วย แต่ถ้าเครื่องไหนแบบลงตื้นๆ มันก็จะได้เรื่องของรูขุมขนที่ดี เพราะว่ารูขุมขนเนี่ยมันจะอยู่ชั้นตื้นกว่านะคะ
ใช่ค่ะ